But if you close your eyes,
ผมกลัวโลกซอมบี้อย่างนี้ผมกลัว ผมกลัวเฮ้ยเกงเสื้อเขียวกรีนฮูด ได้เรากลัวลูกซองแน่
คนที่ เก็บแล้วครับเก็บแล้ว
โอเคครับโอเคครับ ไปเราไปด้วยกันเปล่า ไง
ไปไหนอะ ไปไหนอะครับ
ไป
เห็นศพตรงนั้นไหมเห็นศพ
นายกลัว
เห็นศพตรงนั้นนะ
ศพใครเนี่ย
ศพตรงนั้นอะ
ผมกลัวมากเลยเกมเนี่ยคนในเกมนี้เขาใจร้ายกันจัง
เฮ้ยไปด้วยตีก็ได้มาไปด้วย
ไป
ไอ้ถ้ากูไม่ยิงมันวะมันพูดดีอะ เฮ้ยยิงใครวะ
อย่ากูยิงพวกมัน
เฮ้ยมึงยิงเขาทำไม
มึงอย่าดี
จะยิงเขาทำไม
อี
เฮ้ย พี่ของแกนิสัยดี ยิงเหรอ
มึงเจ้าเหรอ
เออเอาดิ ขี้เหนื่อย อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยทำไมนายมันสดจังเลยอ่ะโคตรโหดเลยชอบอ่ะ
สวัสดีครับ
ไปเด้
อ๋อ อ๋อ โคตรโหดเลยเลยครับพี่สดสดสด โอ้กูเหนื่อย
ไม่เอาละ <coughs> เลือดแดงละไม่เอาละ
<laughs>
ครับ อ๋อ
เขาทำอะไรเหรอครับ
ยิงนะครับยิงกัน
อ้าวทำไมเขาไม่สู้ต่อ
ผมเหนื่อยดิผมมันยืนพักก่อนเนี่ย
ยิงเขาไม่ตายเหรอ
เออยิงโดนเลย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอาเขาหายไปไหนอ่ะ
โอ้โหยิงไม่โดนเลยโคตรแบบโอ้โห สเต็ปอะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ย มึงยืนนิ่งๆกูก็ยิงไม่โดนอยู่แล้วมึงยังจะมา วิ่งจุกอีกยิ่งยิงไม่โดนหนัก ไปไหนกันแล้วไปไหน
มันไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
มันอยู่ใน safe zone หรือเปล่าอยู่ใน
กันแล้ว
safe zone
ตีผมมาดิ ตีผมหน่อย
ไม่มีของแล้วเว้ย
ฮัลโหลตีผมหน่อย
ดูดับเลยไงอะ
ฮะ <laughs> เป็นเดียวแล้วนะ
เฮ้ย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 
มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยตัวปืนกลไปไหนแล้วอะ
แป๊บนึงกินเอเนจีกันก่อน
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
มึงใช้ปืนอะไรยิงกันอะ
เฮ้ยใครยิงอะไรวะ
อ๋อ
มากับผม ลงมาข้างล่างเลยวัดเลย
เอ้ยผมไปกินครับผมชอบลอย
เฮ้ยพวกงานอะไรอ่ะ
ยิงปืนเล่นนะกระสุนเยอะ
บ๊ายบาย
<laughs> กระสุนเยอะจริง
ผมกลัวจะหัวไปผมยังไม่ตายใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยขวาขวา ขวาสไนไปรูดสไนปะ
ทางไหนไม่มี
ตีผมมาดิตีผมมาตีผมมาฮัลโหลฮัลโหล
ครับครับ
ตีให้หมดเลยสี่คนเนี่ยตีมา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 
กูถามไปเถอะตั้นตี้กันแล้วจะยิงใคร
เลข 30มันอยู่ตรงนู้นได้แล้ว
คนที่มีน้อยอยู่ อ๋อยิงมันยิงมัน
มึงก็เก็บของมันดี
เก็บก็ตายดิบ้าปะเนี่ย
ฆ่ามันก่อนมึงฆ่ามันก่อนมึงฆ่ามันก่อนเอามาตายแล้วมันตายเก็บเลยกูอยู่ห่างๆกูอยู่ห่างๆนะ มาเข้า safe แล้วเข้า safe อ่ะ
เออ
อย่าฆ่ากันเลยครับผมขอร้อง
โอ้ยกูแหลกกูแหลกกูค้าง คุณภาพยิงคุณภาพเออเอามันเอามันทุกคน โอ้กูแหลกอ่ะ
อยู่ด้านฟ้าแม่ เฮ้ยดีนะแต่ขอคืนอยู่ เฮ้ยแต่ขา
ปืนมึงแรงอ่ะไม่เล่นด้วยแล้ว มึงไม่เปลี่ยนปืนแรงไม่เปลี่ยนปืนแรง
ย
อะไรอะไร เฮ้ย
เอาแตก
ไอ้เหี้ยมันโหดเลยนะวะ ไอ้เหี้ยกูโดนแล้วกูกากก็ได้กูยิงไม่โดน โอเคคือ เฮ้ยปืนเอาปืนนี่มีลูก เออยิงกันยิงเข้าไปยิงเข้าไป มีลูกเหรอวะ
หมดแล้ว
เอาในของพื้นเฉยกูไม่เก็บกันวะ
ล่วงล่วงล่วงมาล่วงล่วง
เออสวยพี่สวย โหดเกินพี่ชาย
เราไปดิจิตอลเราไปดิจิตอลเรา เอ้ยมีตัวไหลมีตัวไหลตัวไหล
เออเออเอาดิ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 
เก็บดีกว่ากระสุนหมด
แม่ แม่
อุ้ยแหลก อ๋อไม่ต้องทำอะไรละ เล่นแม่งหน้า safe zone เนี่ยแหละ ว้าว ปืน ไม่ต้องวิ่งไปแล้วของหมดแล้ว
ปืนเลยวะ
ภารกิจ หนักหน้า safe
ไม่ใช่ลูกสุดแล้ว
โล
อ๋อเจอละ
ขบวนอะไรของเขา
ฮะเนี่ยไม่ต้องเอาไปเยอะเอาไปนิดเดียวพอ
ยาโด
มีคนล็อกเก็บเต็มเลย
ไอ้เหี้ยไปหน้า safe zone ก็ตายอยู่ดีวะเอาไปเยอะทำเตียเลย
วิลั่น
อะไรตกวะ ขายของตรงไหนวะเนี่ย
ไอ้เพื่อนวัยรุ่นทำไรอ่ะ
ใครเพื่อนแม่ง พูดกับใครอ่ะ
พูดคนเดียวก็ได้
พูดคนเดียวก็ได้ เฮ้ยเกมนี้มีขายของไหมแกวะ ภารกิจนักเซฟโซน ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป เฮ้ย ทำไมอ่ะ เว้ยเหี้ยเกือบตาย
แตก เกือบแตก
เกือบตาย
ปืนแรงนะ
เออ
ใส่จุกด้วยนะปิ้ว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 
เหี้ยยิงโคตรแม่นอ่ะ
ผีบ้า
โอ้แม่นเกินพนมอะ โอ้แหลกอ่ะโอ้โหมันอะไรวะเนี่ย โคตรแหลกอ่ะ
คนเล่นบัตเตอร์ฟิลอยู่เลยอะโป้งโป้งโป้งปืนเนี้ย
โอ้โหดเกิน
โหเลยผมจะตายเหมือนกันเนี่ยผมไปซื้อยาก่อนโอ้ยน้ำวิ่งหมด
ไปซื้อยา
ติดสถานะเลือดตกด้วยโอ้โหปืนลูกซองโคตรโกงก็บ้าอยู่ทำไมคน
เออ
ด็อกเตอร์อยู่ไหนอ่ะ ฮัลโหล
เอ้าไอ้เหี้ย เผาจะสุด ไอ้เหี้ยกดจะสุดแล้วมึง เขียนเส้นทำพรื้
<laughs>
เอ้ยพ่อหนุ่มคนนี้ ฮัลโหล
เขาไปไหนกันหมดแล้ววะ ไปนู่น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  นู่นนู่นนู่น
เฮียนี่เมื่อกี้โคตรโหดเลย
เอ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ ทำไรวัยรุ่น
ของอยู่ครับ
เก็บยิงศพมัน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 ทำมันทำมัน
เออ
แก้วนะ
เอ้ยแม่งเล่นโหดจังวะรับค่าเป็นสิทธิ์ด้วย ไอ้เชี่ยมันให้หัวเป็นเดียวเลยวะ
หลายคือ
โอ้โหดเกินโหด
เฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ
เฮ้ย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 
โอ้ เดี๋ยว เรื่อยๆเอา
เออเออ อุ้ยแหลกแหลกโอ้ อ๋ออ๋อ อ๋อ เฮ้ยนายจะโหดเกินไปแล้วนะ ไอ้เชี่ยกูแหลกอะไรวะ
ล่วงล่วง
เอ้ยแบงเกิน
เฮ้ยคน
ไอ้ที่มันอยู่ข้างนอกด้วยนี่หว่า
เฮ้ยมึงอย่ายิงกูดิข้างนอกเต็มเลยเห็นไหมหน้า
เอ้ยตั้มไงล่ะโอ้โธ่
ล่วงอีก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 
เอ้ย
ขวาขวาขวาหินขวาหินขวาตรงหิน
ยิงแม่งมั่วแล้วกูยิงใครไม่
เอ๋ยเอ๋ย
ตรงหิน
ได้
ไอเอ๋ยเอ๋ย
อย่ายิงอย่ายิงผม
ล่วงอีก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  ขวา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 ศพมือขวากูไม่ยิงมึงกูไม่ยิงมึง
กูไม่เชื่อ
อย่ายิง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 
กูไม่เชื่อ
ล่วงล่วงล่วงข้างนอกล่วง หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วข้างนอกหมดแล้ว
อย่า
เออ
ตีกูมาด
ยิงอย่ายิง
ีตีกูมาดี
เออออกไปดิวิ่งออกไปดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตีกูได้ตีกูได้แค่นั้นแหละ
ขอของหน่อยได้ไหมครับ
นี่ไงเขาศพข้างหน้าเต็มเลย ไปเก็บเลยไปเก็บเลย สัญญากูจะไม่ยิงมึง
เอ้ยมึงไม่ยิงกันแล้วมึงยิงใครวะยิงกันดิ ยิงมั่วไปเลย
ไม่เอายิง ก็ยิงไปหมดแล้วไงข้างหน้าเมื่อกี้
เอ้ยมึงดัก safe เหรอเนี่ยมันโกงนะเนี่ย
เออ ไม่กูจะด่า
อะไรเนี่ย กูขี้เกียจวิ่งไปหาคนเลย
ยิงกูเลยกูจะตายแล้ว
ไอ้มึงอยู่นิ่งๆมึงอยู่นิ่งๆดิกูยิงไม่โดน
เฮ้ยขวาไกลๆเว้ยขวาไกลๆ
ยิงกูเลยกูจะเกิดใหม่ยิงกูเลยกูจะเกิดใหม่
โอ้ยกูแหลกอะไรวะเนี่ย
ตรงนู้นตรงนู้นมึงอย่าไปเก็บก็ไปเก็บกูจะไปยิงตรงนู้น
โอ้ยแหลกแหลก เฮ้ยอยู่นิ่งนี่ผมยิงไม่โดนขยับผมยิงไม่โดน
ผมไม่ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ยมึงขยับกูยิงไม่โดน โอ้ยแหลกกูแหลกเออโอ้ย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 
เฮ้ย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 อย่ายุ่งกับผม
เอ้ยมันแหลกเลยถามคำเดียวกูแหลกมากเลย
เอ้ยโดนไปเม็ดหนึ่งโดนไปเม็ดหนึ่ง
เฮ้ย เอ้ยเจ็บนะเว้ย
โอ้ย
เออเออ ไม่เก่งครับเน้นลอยอ่ะ
อุ้ยเจ็บแล้วน่ะเจ็บแล้วน่ะ
โอ้ยหน้ามันหน้ามืดไม่ได้ โอ้ย ไม่เล่นด้วยแล้วกูเจ็บมากเลย
เฮ้ยนายดัก safe ทำไมอ่ะ
โอเคมาแล้วคุณจะหอมแล้ว
ดัก safe ทำไมอ่ะ
เวนเห็นปะใช่เวนเห็นปะ
ใช่ครับพี่
อ๋อ เอ้กูโดนลูดอ่ะเหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ดัก safe ทำไงล่ะกูยิงคนไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไม้เดี๋ยวไม้
เจ๊มันออกตรงไหนอะ
โหแหลกอ่ะโอ้เฟกมากนะไปแหลกนะ ออกไปนอก safe zone ยิ่งแหลกกว่านี้อีกโห เฮ้ยนี่มันแก๊งทรงผมโมฮอคเปล่าวะ ไม่ทำเฮียอะไรดัก safe นะกู เขาก็ไม่มีกฎห้ามดัก safe เว้ย เอ้า เด็กแล้วอ่ะ โอ้ยแหลกอ่ะ อะไรอะไร
ครับ
เฮ้ยอะไรมองอะไร ไป
โอ้ยแหลกอ่ะ ไปไหนอ่ะ
ปืนลั่นเลย
ยิงอะไรเหรอกูถามคำเดียวมีคนเหรอ
ก็เรายิงคนไง เอ้ยอะไรถึงลูกซองมาไหม ไป
ก็ตรงๆกันกูรอยิงมึงกันเนี่ย ยิงทุก
รอได้ดิ
เออออกไปออกไปจะได้ยิงกัน
ไม่มีคนแล้วมั้ง
ฮะ
อย่าเดินอย่าเดิน
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
อย่าต่อยกันไม่เอา
มาดิมาดิวางเชิงเลยปะ
พวกลูกนักเลงอะหรอนักเลงหรอ
อ๋อ พูดเรื่องอะไรอ่ะ
มาดิมาดิมีใครไหวปะต่อยอ่ะ
เอาเจ็บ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 
ขึ้นไม่เป็นดิขึ้นไม่เป็นในเมือง
เฮ้ย <laughs> เออยิงยิง
อุ้ย
เฮ้ยตรงนู้น
เดี๋ยวไว้อะ
ยิงยิง
เฮ้ยคุณเอาปืนมาไหมคุณอะไร เขาเล่นหมัดกัน
เออเออ เออ ออกไปต่อยกันดิเดี๋ยวผมจะเอาปืนยิงเนี่ย
ถือไม่ได้นะมึงวางกับดักแล้ว
ใครวางผมเป็นคนวางครับ
ทำอะไรอ่ะ
หรือ ตายโอ้ย
เออเออเออ
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ
ขึ้นไงวะเนี่ย เออเออเออ
ลูกกะหรี่ปืนด้วยว่ะ
โอ้ย
เจ็บแล้วเจ็บ
ไอ้เหี้ยโดนกระดักตัวเองมึงเป็นคนได้ไงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเพื่อนได้ยินเปล่าเพื่อนฮัลโหล
เฮ้ยมีคนเข้ามา
ได้ยิน
อ๋อได้ยินเหรอโอ้พวกนายยิงผมเหรอโอ้เกิน
ยิงอะไรไม่ได้ยิน
อ๋อ
กดตัวทีพูดไง
โอเคครับ
อยากตายว่ะ
มันเก็บของ
อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย
ก็ลองไปเดินดูดิครับ
ลูกโป่งอะ มันคือลูกโป่ง
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนวะ
เฮ้ยผมขอปืนหน่อยดีเฮ้ย
เอาตาย
โอ้โหโอ้โหหน้ามืดแล้วอ่ะหน้ามืดแล้วอ่ะ
เจ็บ ทำอะไรกับดักไม่ได้เลยเหรอแบบกด E อะไรไม่ได้เลยใช่ไหม แสดงว่าผมทำได้คนเดียว
เฮ้ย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 
เฮ้ยขอตายแล้วกัน
อ่ะผมช่วย
เฮ้ยเอามันเอามันเอามัน ยาฮู
ออกมาดิเอา
นึกว่าจะเจ๋งนึกว่าจะเจ๋ง
เออออกไปเลยออกไป
โคบทนายมาดิมาดิ แล้วมึงก็ไปไกลที่จะคิดโคบทนายกัน
เออเอาเลยเอาเลยจะยืนดูเนี่ย เออ
โอ้ลูกซองมายิงกูยัดแม่
สองลูกสองมาดิ
เอาร้องอีกแล้ว ร้องอีกอีก เออ
แตก
อ้า โดนหนึ่งจริงเอาหัวแตกเออชื่อมันก็โหดจัด เออยิงมันยิงมัน ไอ้เหี้ยแล้วอื้อหือ
ฮัลโหล
สไนมันโหดจัดอะ ยิงมันทุกคนยิงมัน
โดนเหลี่ยมแน่โอ้อะไรอ่ะ
โอ้ยโถ
อย่าห้าวเข้าใจปะ
เก็บยาไม่ทันอ่ะเขาเก็บไปกับผมอ่ะ จบละ
อะไร
สไนโคตรแรงอ่ะแบบเม็ดเดียวเม็ดเดียวอ่ะ
เออ เฮ้ยเหี้ยมันแม่นจังแหมโถ
อยากดวลสนไหนวะ
เอาเออ อยากโดนสไนไปถามกูนะกูมีสไนเปล่า เหี้ยคนเก่งก็เก่งโคตรเลยอะเออยิงมันยิงมันเออ
<laughs> ไปเกาะโกมากเลยอ่ะ
เอาปืนใหม่นะ
ไปแล้วพี่แก
เฮือมึงให้กูไปยิงใครได้วะแม่งกระตุกขนาดเนี้ย แล้วสไนแตกเฉย
โอ้โหโดนไปดิเย็ดแม่
เอ้ยโดนไปดี เก็บปืนให้เก็บปืน กูได้สไน
ฮัลโหล เมืองช่างแฮกช่างโหดร้ายเมืองนี้ช่างโหด
กูต้อง
เฮียตัวไหนกูขึ้นมาเลย
ร้าย
เฮ้ยเขา
ตัวไหนกูขึ้นมาเฮ้ยตัวไหนขี้กูขี้กูวะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลยกู
คือบทความรักดังนะกาลิน
เออเอาสไนเขาคืนไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงกูขอดูของก่อนเหลือเฮียอะไรมั่งอย่าเพิ่งให้กูมีกำลังใจหน่อยดิ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
เอ้ย
เฮ้ยสไนเลงเปล่าวะเฮ้ย
ของกูยังมีแต่กูอยากรู้มันเหลืออะไรมั่งไง
มันยิงมึงแน่มึงออกไปมันยิงมึงแน่
เฮ้ยใจเย็นดิ
<laughs> ชอบอ่ะ ผี เห็นผีไม่ได้
ยิงดิ
เห็นผีไหมผีตายแล้วผีอะไรอ่ะ
ยิงมาดิยิงมาดิ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันเข้า
ผีเกิดที่อะไรขึ้น
safe zone อ่ะผีเข้า safe zone ได้ด้วยเหรอ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ชิวชิวกูไล่ไปแล้ว
ได้
เขตตรงนี้เขตตรงนี้เขตตรงนี้ปะ
เออใช่ใช่ผมขีดเส้นใต้ไว้อยู่อ่ะเออตุ้มตุยมันตุย
ไอ้ยกูผีตาย
ปล่อยมันนี้ลมตม
เฮ้ยคนอยู่นอก safe zone คนอยู่นอก safe zone
ไอ้มีคนอยู่นอกโซน
เฮ้ยล่อมันนี่เฮ้ยเนี่ยเราเยอะเยอะกว่าเนี่ยใครมีปืนเนี่ย
เอาดิเอาดิ กูดาว
เฮ้ยอย่าไปกลัวมันยิงมัน
เอาลูกซองเวท ปืนไม่แม่นเลย
คุณแหลกอ่ะ
มาดิ มาดิ
เออร้องแล้วร้องอย่างหมา
แล้วใครไปโดนกับดักน่ะเดี๋ยวช่วยทำให้เพื่อน
ผมขักค่ายหน่อยดิ
เอาดิอ่ะเดินไป
เฮ้ยกับดักมันพังไม่เป็นเลยไงวะ
เอาไม่เป็นเอาดิ
โอ้เกิน
เดี๋ยวผมทำให้ผมช่วยส่งเคราะห์
นึกว่า ผมก็นึกว่าเหยียบครั้งเดียวก็พัง
เอาดิ เรียบร้อย
ยังกำลังจะยิงเลยสัตว์โอ้ก็ค้างอีก
บ๊ายบาย
เฮ้ย
มันปั๊มมันปั๊มคิวได้ฟรีๆอ่ะได้
อะไรวะ
EXP ด้วยอ่ะโซกูเลยสุดยอดเลย
เฮ้ยมีใครแหลกบ้างไหมแหลกกันบ้างไหมอ่ะ
มันปิงๆอ่ะไม่แหลกอ่ะ
เฮ้ยผมค้างเลยอะบางทีอะบางช่วงอะค้างเลย
เกมนี้ปรับต่ำอย่างภาพสวยอยู่เลยเนาะ เหมือนเดิมเลยว่ะ
ตัวกูดอ่ะแบบ very good เลยอ่ะแบบแหลกเลยอ่ะแม่งเจอซอมบี้อ่ะ
ตอนแหลกเหรอนายแหลกเหรอ
มัน ผม1660ยังแหลกเลย
อ๋อ ผม 1070ดิ
ปิง
ผมลื่นปื๊ดเลยนะปรับสูงก็ลื่นปื๊ดแต่ผมเน้นต่ำๆไว้อะเพื่อจอผมมันเฮิร์ตสูงอะ
ผมปรับเป็น 1,900อ่ะ
เฮ้ย ไอคนเล่นสไนไปไหนแล้ววะเนี่ย
เอ็มอสแกไปดิรอ
ไปไหนแล้วเนี่ยร้องไห้แล้วเหรอ ดัก safe zone มันก็น่าเกลียดเนาะมันก็ต้องทำตัวน่าเกลียดอยู่แล้วอะไอ้ที่ดัก safe zone ไม่มีใคร
อ่ะฮะ
เอาของให้ออกมาโถ
มันมีตัวยิงผมมันมียาให้ผมนะ
ไม่มีโดนไอหานี่เหมือนกันอะ
เดี๋ยวผมตรงนี้ผมไม่ตำไว้ก็ได้เอาแต่ตำไว้ตรงนี้
เป็นคนยังไงวะดัก safe zone แล้วคุยกันแบบเป็นมิตรฉัน เฮ้ยออกไปนอก safe zone กันหน่อยดิ
ออกไปแล้วโดนยิงเนี่ย
ไม่มีใครคิดจะแบบเฮ้ย
น้องน่ารัก เอายิงไหมนี่ เอ้ยโดนไปตัวเองโอ้ยตาย
เฮ้ยเจ็บไหมนะพูดทำไปเล่นไป
แรงนะไม่ใช่ไม่แรงนะเนี่ย
เอ้ย มันแบบวิ่งไม่ได้เลยนะ
ใช่ใช่มันโกงมากเลย เอาสักวางไว้รอบเป็นโซนสัก100 อันอ่ะ ตกกูดวิลลี่กูดไปเลย
มึงจะบ้าเหรอ
วางหน้าเอ้ย
ที่ได้ให้เดินออกอันนี้เหรอ
เออ เออไอ้เหี้ย วางหน้า safe zone นะกับดักไว้ไอ้คนที่มาบ่อยๆไปดักอ่ะ
สัก100 อันอะแบบรอบเลยอะ
เออจริงมองยากอยู่นะย่านหนาอย่างงี้ด้วย พอดีอ่ะ
เฮ้ยกูอยู่อย่างไกลกูยิงกับดักทำไมกูโดน damage วะ
ผมติดเลือดว่ะผมเก็บก่อนเดี๋ยวตายแล้ว
แบบวางหน้า safe zone พอมันเดินมาปั๊บมันโดน
เฮ้ยถามจริงยิงระยะไกลยังโดน damage นะฮะ
ของแล้วฆ่าตัวตายดีกว่า มันมีวิธีฆ่าตัวตายแล้วมีของอยู่ ตายแล้ว ยุ่งอย่ามายุ่ง
ไอคนที่ดักหน้า safe zone <laughs> snipe แม่งตรงแม่งเลิกเล่นเลย
ฮัลโหล